อื้อ พี่น้องครับผม
ปลาขาวน้อยปลา ปลา
สะดุ้งครับผมเห็นเป็นสะดุ้งนี่ นี่นี่
ไหนต้องการไปหาซื้อเด้อโลสามสิบบาท
ครับผม
ใช่
สวัสดีครับผม
บอกไหนต้องการมาซื้อเด้อ
บุ้ยมาหวัดโลเท่าไรก็
โลสามสิบบาท โลสามสิบบาท
โลไอโลละสามสิบบาทครับผมมาหวัดถามขายให้เลยครับผมเมื่อกี้ยกขึ้นแล้วอันแรก เออมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาติดตามยกสะดุ้งครับ
ใช่
ฮะ เฮ้ยได้แล้วจีบุ้ยบังเอาพี่น้อง ป้าตัว
โลสามสิบบาท
โลสามสิบบาทเพิ่นเพิ่นว่าโลสามสิบบาทครับผมพี่น้องนี่ โอ้ยนี่ผมมาซ่าครับผมเบิ่งเอาป้าด อีพ่ออีแม่ งูนี่เจ้าหนึ่งกำลังกำลังตักทั้งหมุนครับผมพุ่น พุ่นจังหมุนครับ เอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องติดตามครับผม ติดตามว่าเพิ่นจีได้หลายปันไดมือนี่แต่ว่ากันเริ่มได้ได้แล้วนี่ได้หลายแล้วครับผมเออ มันฮะมันน่าเป็นช่วงช่วง
ผมเอาไปแล้ว
โอ้มือเช้าเนี่ยไปแล้วรอบนึงปาดโธ่พี่น้องมือเช้าเดี๋ยวไปแล้วรอบนึงท่าน เออ ไอ้มีสามอัน ฟังนั่น
เออที่ที่
ยกสะดุ้งไหนไปแล้ว โอ้แสดงว่าได้หลายที่ล่ะโอ้ยมาประทันพี่น้องเอ้ย มือเช้ามายกหลายคนติ อ๋อ
เอามันอยู่มุมพุ่น
มัวเท่าเนื้อย่างอยู่ไสเท่าเนื้อย่าง
พุ่นละมุมพุ่นละ
เพิ่นเนี่ยบ้านไป
นี่พระพุ่นละ
มันมีบ่มีทางขามเนาะ บ่มีทางขามเงินบ่โอ้ย
มางามเขามีปลาน้อย
บ่อายุหุ่นตายใหญ่บ่ เข้าครับเอ้า อีตางครับผมยกขึ้นมา โอ้ยครับผม เบิ่งเอาเอา เก็บมา นี่นี่ ตักอีกแล้วครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับ เห็นเป็นสะดุ้งครับผมอุ้ยปากแข็งแง่งหน่อยก็มี แม่นวะ เป็นสะดุ้งเห็นเป็นสะดุ้งครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งฟังแล้วผมเป็นยกขึ้นที่มียังบ่ครับผม ลุ้นไปเรื่อยครับ ลองยกกับมันห่างครับผม ขันทีโอ้ยมันรอดเบิดครับ <laughs> พี่น้อง เออ สำคัญครับผมอันนี้ เออบ่ถือครับอันนี้มันห่างครับผม สะดุ้งต้องถือสะดุ้งทีครับปลาขาวน้อยครับผม เอาเบิ่งเจ้านุ่นยก ปลาไหนสิยก กำลังลุ้นอยู่ เอาขึ้นมาขาจันพานบ่ พี่น้อง ป้าบ นี่บ่ ว่าคือว่างเปล่า ว่างเปล่าเลยครับผม เออ เอามาลุ้นนี่ต่อครับ ขาวจานพานครับผม อื้อฮือฮือเป่งเด นี่อุ้ยเอาแต่ละบาท อุ้ยครับ เจ้าของเงือย่างกำลังกลับบ้านเดี๋ยวผมจิลัดเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายส่ำใดครับ ให้เพิ่นขามมาพี่ก่อนครับผมเพิ่นกำลังสิมาครับเดี๋ยวสิพาลัดเบิ่งว่าเพิ่นเอาไป จักตันครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นขามมาก่อนครับ เห็นเป็นสะดุ้งครับผม กลับบ้านแล้วบ่ดิ
กลับบ้านแล้ว
เอาเอาเมียจักรอบแล้ว
รอบแรกนี่แล้ว
บ่ว่าเราไปหลายรอบแล้วแม่
โอ้ยเมื่อหาหลานก่อน
ขึ้นฮอดหลาน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปุ้ยพี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับเอา
ป่าน้อย
เอาโอ้ยปลาน้อยมือนี้ปลาน้อยเห็นบ่ผมว่าได้มาบ่มื้อวานนี่
พอ
ว่าบ่ได้มาเห็นบ่มันบ่ขึ้นมาเมื่อวานนี่
วันมาช่วงมาช่วงค่ำๆอันมาที่รถโยกโอ้ได้ตั้งว่า
มื้ออื่นนี่แหละ มื้อวานนี่อุ้ยมื้ออื่นมื้อแลงฝนสิตกมื้ออื่นนี่แจกเตรียมเลยมื้อไปนอนให้เต็มที่ยกมันคืนเลยนะพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นกลับขึ้นไป ไปพักผ่อนครับ มา กลับขึ้นมาทางนี้ครับผม ต้องสะดุ้งต่อครับ มาเบิ่งตาเพิ่นเฮ็ดหยังครับผมบาดนี่ฟังทางนี้ เห็นแต่ตักเอาตักเอาครับ ไป โอ้ เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยครับผม
นอนเห็นบน
อ้าโธ่นี่ก็ได้ใช่ย่อยครับ เออ เออเป็นไงครับผม นี่นี่บ่แพ้สะดุ้งครับผมนี่ เออบ่แพ้สะดุ้งครับอันนี้เอิ้นหยังก็เอิ้นสะดิ้ง
เห็นจะนิ่ง
บ่ว่าไปอีกแล้ว บ่แพ้สะดุ้งครับผมสะดิ้งครับบ่แพ้สะดุ้ง เออ เดี๋ยวมันจะตั้งไหมครับ โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับผม นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ แข่งสะดุ้งได้เลยครับนี่แข่งสะดุ้งได้เลย โอ้ นี่
โอ้โหจับด้วย จับด้วย
ฮะ เอามา โอ้ยให้มันมาก่อนครับอ้วนนี่มันหน่อยๆตาให้มันขึ้นมาก่อน พักจังหน่อยครับผมเดี๋ยวจะเศร้าเมียโอ้ยจี เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงครับ ปลาน้ำปลาน่ะ พี่น้องเมื่อเอาครับ
เอา เขาจะ
บ่แพ้สะดุ้งครับผมบ่แพ้สะดุ้ง
เอาไปไป
ฮะเอาไปบ้านแล้วบ่นี่
ครับเอาคนนี้ละ
เอา
มา
เอาทำนั่นบ่เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านให้กันแล้ววะ <laughs> ไปแล้วครับ
โอ้เนี่ยอยู่เนี่ย
เออ อย่ามันเน่าครับมาเอาเทียละ เทียละห่วยโว้หน่อยแล้วนั่น โอ้
โอ้
ฮะ
แค่สตาร์ทอาชีพไว้ให้มันเมา
บัว โอ้ยเอา บึ้มครับผม โอ้ย ยอดสุดยอดครับ โอ้ นี่ ต้องเอาครับตัก ตักตักตัก เอ้ยเอา ลงไปรอสักครู่ครับผม ว้ากระโดดออกครับผมพี่น้องว่างั้น ฟังทั้งนั้นครับปลากระโดดออกครับ เอาทั้งนี้ยงอีกแล้วครับผมมีปลาใหญ่บ่ เออ ปลาใหญ่บ่มีครับเพราะว่าสะดุ้งมันห่างครับผม เออ รุ่นน้ำปลาน้อยละครับ นี่ เดี๋ยวเจเบิ่งผลงานอีกรอบนึงครับผมตอน จบตอนจบคลิปครับนี่ อยู่ในนี่ครับ ตอนนี้เซียนสะดุ้งเข้ามาสามเซียนครับผมปูดยกอยู่ไก่เจ้าหนึ่งครับผมง่ายมองไปครับเสียชื่อชมพู่บุญ จักถือว่าถือครับอยู่ฟังของบุญครับ อ๋อนี่ฟังนี่เซียนใหญ่พึ่งมาเห็นวะ เออเดี๋ยวจะติดตามมาเซียนใหญ่เพิ่นนี่ครับ เซียนวานแห ตอนนี้มาเป็นสะดุ้งครับผมนี่ <laughs> เออเดี๋ยวจะทาเบิ่งว่าเพิ่นยกขึ้นเพิ่นจะหมานจำได้ครับ หันมาเล่นสะดุ้งครับผม เอานี่ก่อนครับผม อันนี้ก่อน ก็คือเงียบแท้เว้ยแต่ว่าก็ได้อยู่ครับเดี๋ยวจะรุ่นฟังน้ำหุ่นครับผม นี่รุ่นฟังน้ำหุ่นบาทเฮา พี่น้องครับบ่อยเพิ่นโยกครับผมอากลากบ่ ได้อยู่ครับผมได้ซ้ำกันนั่นแหละครับ นี่ บาทละครึ่งกิโลครับ หรือก็จิประมาณสามขีดสี่ขีดครับผม ตัก โอ้ยเนี่ยตักเป็นครับผมในนี้หน่อยนึงเดียวนี่ แต่ว่าใส่ มีดามพร้อมครับผม บ่ต้องก้มลงไปเลยครับ เอาลงมารุ่นต่อผุนเอาบ่เบิดที่ได้ผุนก็ได้ ไม่ยังปลาบ่ มันบ่เข้าดิ ยก เงา พอได้อยู่ครับผม นี่ พอได้อยู่ครับ ลงไปเดี๋ยวฟังคุณจียกสลับกันครับผม รุ่นฟังพุ่นอีก มาพี่น้องมา พี่พารุ่นฟังพุ่นต่อครับผม ป้าบ ปลาขาวครับผมดงเดงดงเดงคือกันครับผมนี่ นี่ครับเต้นดงเดงดงเดงเลยบุญเอาตักเอา ตักเอาครับผม ป้าบ ป้าบ มา เออ เต้นดงเดงดงเดงครับผม เออเอา
พี่ตักอีกอ่ะ
<laughs> ก็ตาก็เฮ็ดขายาวๆได้สนอกเว้ย เฮ็ดขายาวคือเพิ่นนี่ไหมไม่ตาง่าย เอาลงไป นี่ เอาพี่น้องครับผม เบิ่งนะผมอีกยกหนึ่งครับผมเบิ่งเบิ่งว่ามันสิ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวมันยกขึ้นมาครับเต้นโดงเดงบ่ครับผมเออ ไป
เก่า
นี่
เก่า
คือเก่าครับคือเก่านี่ครับผมคือเก่าตัก เออ เออเอาหุ่นเต้นโดงเดงคือเก่าครับผมเอา นี่เบิ่งผลงานเพิ่นครับพี่น้อง นี่ผลงานเพิ่นครับเดี๋ยวเพิ่นยกให้เบิ่งครับผม พี่น้องเป็นยังไงครับผม
เอาถัง
เป็นยังไงครับผมจบขีดว่าเพิ่นเลยครับผม
แล้วแกทำไมไม่เอาไปส่งก่อนแล้ว
นี่ พาราเมียเพิ่นมาเอาครับเอาในไปเทข้างบน ไอ้ไปเทข้างบนอุ้ยเอา
ไปตลอดทางนั่นแหละ
เราไปด้วย
สรุปแรกออกไปไ่ได้ครับ
เอาถุงเอาถุงมามาตักให้กันนาย
สุดท้ายก็คือ ต้องเอาซาเล้ง ใส่กลับบ้านครับผมนี่อุ้ย
ขายไปไม่ได้เราจักรยานนะมันมีคนขาย
แมน
นี่คอยจะใส่ถุงละสี่ไปขายนี่เอาเทใส่
เอาเอาเอา
เอาเอา
ถัง
ถุงมาใส่ให้กันนายหน่อย
เอา ยัง
ไปเจ้าไปหมก
โอ้ยมาอย่างนะผมอีกแล้ว ครับผมนี่เบิ่งผลงานเพิ่นครับประมาณจากโล จากโล
ลงมือเท่าไหร่
โอ้ยผมสิกาถือมานั่นผมมันพ่อค้าเนาะโอ้พี่น้องยี่สิบอยู่ ยี่สิบบ่อยู่ดอก เนาะ
เอาเทมาคอยจะใส่ถุง
นี่เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปขายแล้วครับผมผมจะขอจบคลิปน้ำเพิ่นละครับเอาติดตามครับผมตอนไม่หัวราชศิวะ
ขาย
ศรีแก้วครับมือนี้พามาเบิ่งยกสะดุ้ง เห็นเป็นสะดุ้งเอาเท่ อู้น่ะโอ้ล่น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  ล่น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  <laughs> ผมมาจะจบคลิปผมลุ้นน้ำเปิ้นครับผม จับสองคนครับผม เออนี่ นี่เต็มถังเลยครับพี่น้องเต็มถัง อุ้ย เป็นเดี๋ยวไปขายครับผม เป็นยังไงครับผมฝีมือสะดุ้งแต่ว่ามือนี้เป็นปลาน้อยครับ เดี๋ยวมืออื่นมาติดตามครับหรือมือฮื้อครับผมให้พายุเข้ามา มาเป็นป่าใหญ่ครับผมพี่น้อง
ไปมกกิน
ที่พามาติดตามฮะ
เอาไปมกกิน
โอ้ยขอบคุณครับผมพี่น้อง มาทายได้ป่าไปกินน้ำครับผม <laughs> ขอบคุณเป็นหลายๆครับผมเอ้าติดตามครับตอนนี้เวรัสศิวะ ศรีแก้วครับผมมื้อนี้ ข้ามาเบิ่งยกสะดุ้งครับผมสวัสดีครับผม เอา ใส่ถุงขายครับผมใส่ถุงขาย